และแฝดคนละฝาของน้องเก้าคือ
ไม่ครับ สวัสดีครับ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 ป๋าสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับมาเองครับ
ว้ายไม่อยู่ในหัวเลย
สวัสดีครับก้าวสวัสดีครับ
ไม่ภาคภูมิ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับคุณนาย โอ้โหสวัสดีครับขอบคุณมากวันนี้มา
สวัสดีครับโอ้ขอบคุณมากเหมือนกัน
ทึ่งเซอร์ไพรส์ไม่ภาคภูมิโอ้โหนี่
ขอบคุณมากครับ
วันนี้เธอ
เหมือนกันครับเหมือนกัน
เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์มาก
เฮ้ยแต่หน้าเขาเหมือนมากเลยนะเนี่ย เหมือนมาก
ทรงเหมือนกันเลย
ส่งเหมือนกัน
เหมือนมาก
เหมือนกันเลยก่อนจะออกมานี่เขาไปปล่อยผมแล้วนะ
เหมือนใช่ไหมฮะ
ปล่อยด้านหลัง
เขาไปปล่อยผมแล้วจริงๆผมเขายาว
อ๋อเมื่อกี้โดนแอบเก็บไว้
โดนแอบเก็บ
แอบเก็บไว้เขาทำกันบ้านเลย
แต่ภาพลักษณ์ที่ดูสวยงามอย่างน้อง
ครับ
กล้าพูดเองมาแปลว่า <laughs> รักมากมันเป็นการแสดง
ต้องครับขอโทษนะผมหยอกหยอกเฉยๆครับหยอก
โอ้ยเก่งมากเก่งมาก
น่ารักค่ะน่ารัก
ยังเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มากครับ
เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
มือเย็นเจี๊ยบเลยมือเย็นเจี๊ยบเลย
จริงๆเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าตอนทีมงานติดต่อมาบอกอ๋อเป็นแฝดน้องก้าวผมแบบ
ครับ
ก้าวโคตรหล่อเลย
พี่ก็หล่อ
เธอหล่อมาก
ทำไมชอบคุยกับป๊อกปิยธิดานัก
ผมชอบงานพี่ป๊อกตั้งแต่ตอนเล็กๆแล้วไอตอน
คุณแม่
พี่ป๊อกได้ยินไหมครับ
อีกความหมายหนึ่งอีกความหมายหนึ่งอะนะอีกความหมายหนึ่ง
ว่า
อันเนี้ยพอพูดอย่างเงี้ยด่านี้
เบาไปเลยนะ
ทำไมไม่กล้าคุยกับพีพีเลย
ฮะ
อ่ะก็เขินเวลาน้องเขาสวยจริงๆเวลาเล่นคู่กันเนี่ยผมดูละครเพิ่งออนไปด้วยผมรู้สึกว่าโอ้โหเข้ากันดีแล้วผมก็แบบ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
แล้วพอเห็นหน้าตัวเองในมอนิเตอร์ครับแล้วต้องไปแซวน้องผมรู้สึกแบบแหม ก้าวไม่เขินบ้างเลยเหรอเวลาเข้าคู่กันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
รสนิยมดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ใช่ไหมพี่พี
ทีมเดียวกันแล้วครับ
เทสดีมาก
รู้สึกไงที่แบบต้องมาทำการบ้านเรื่องอะไรบ้างที่จะเป็นตัวเขาเนี่ย
จริงๆเห็นงานน้องเขามาน่าจะ4-5 ปีแล้ว
โอ้
เห็นหน้าเขาในโซเชียลมีเดียเห็นอะไรเงี้ยเรา
โอ้
เวลาเขาสัมภาษณ์ในคลิป
ฮะฮะ
หรือใน reel อะไรเงี้ยก็เห็นมาตลอดอยู่แล้วครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากฮะ
อ๋อจริงพี่พูดจริงพี่พูดจริง
รู้สึกนึกไม่ถึงก่อนไหม
มันนึกไม่ถึงฮะมันนึกไม่ถึงจริงๆว่าจะเป็นพี่มายจริงๆ
นึกไม่ถึง
ใช่ตอนออกมาแบบ ใช่เหรอวะ มันใช่เหรอวะจริงๆแล้วแบบว่าอย่างที่บอกว่าทีมงานติดต่อไปอะ
ครับ
ครับ
แล้วทำไมพี่มายถึงรับฮะ
รับเพราะว่าจริงๆพอบอกเป็นรายการเนี้ยผมเคยดูแล้วมันสนุกแล้วผมก็แบบเฮ้ยเป็นใครวะแล้วเขาก็บอกมาอีกทีว่าเป็นก้าวผมแบบโอ้อย่างที่บอกพอรู้ว่าเป็นน้องก้าวปุ๊บโอ้น้องหล่อเลย
เฟซออฟเลยนะ
เราแบบ
คุณก็หล่อ
จริงๆจริงๆเพราะว่าผมรู้สึกว่าน้องเขาหล่อมาก
พี่มายนี่ขั้นเทพเลยนะ พี่มายนี่ขั้นเทพเลยนะ
เทพ พี่ว่าพี่เทพเรื่องอะไรครับ โยนได้เลยนะ
โอ้ หลายอย่างทั้งความสามารถความหล่ออะไรอย่างเงี้ยฝีมือการแสดงความดังด้วย
ความดังเขา อินเตอร์มากนะตอนนี้คุณนะโอ
ใช่
ขอบคุณครั้บขอบคุณ
ผมก็
แฟนคลับ
ครับ
ติดตามพี่อยู่
โอ้
ดีใจครับดีใจ
ดีใจนะ
ดีใจเหมือนกันดีใจเหมือน
ยินดีครับ
โอ้
กันครับ
ยินดีมากๆครับ
ขอบคุณมากโอเควันนี้ต้องบอกก่อนว่าภารกิจถือว่าเซอร์ไพรส์ ขอบคุณอีกครั้งนะให้เกียรติมาเป็นแฟนของเราวันนี้น้องมายภาคภูมินะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบพระคุณ
มากๆครับป๋า
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณครับและขอบคุณเรื่องราวสนุกสนานจากตัวจริงของเราด้วยนะครับน้องเก้านพเก้าครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
เพลงที่เก็บเอาดาวทุกดวง
เขียนเป็นท่วงทำนองขับขานถักทอและเรียงร้อยคำจากหัวใจ
เซอร์ไพรส์สุดๆจริงๆครับสำหรับคุณมายภาคภูมิฝาแฝดของคุณก้าวฝาแฝดคู่ต่อไปจะเป็นใครไปลุ้นกันเลย